ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูคั่วไข่ใส่แหนมนะครับนี่อันนี้เป็นสูตรที่บ้านผมเองนะครับซึ่งทำกินประจำนะครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ใช้แหนมเป็นส่วนประกอบนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมทำกินบ่อยมากๆแล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยทำง่ายมากๆนะครับนั่นคือเมนูคั่วไข่ใส่แหนมนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับ หรือว่าหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับหรือว่าอยาก สอบถามพูดคุยเกี่ยวกับการเข้าครัวหรือว่าเทคนิคการทำอาหารนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับจะมีหอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับอันนี้ผมจะซอยหยาบๆนะครับแล้วก็หอมใหญ่นะครับ มะเขือเทศนะครับพริกชี้ฟ้าแดงซอยครับแล้วก็พริกขี้หนูสับหยาบๆนะครับตัวพริกขี้หนูนี้เนี่ยเพิ่มรสได้ตามความชอบหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับถัดมาก็จะเป็นต้นหอมผักชีซอยนะครับไข่ไก่ครับแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นแหนมนะครับตัวนี้ก็ให้เลือกที่มีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับแล้วก็ เลือกยี่ห้อตามที่ชอบนะครับจากนั้นก็นำมาหั่นแล้วก็ยีให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ต้องยีเละมากนะครับสังเกตว่าจะมีความเป็นชิ้นอยู่นิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับให้ร้อนจัดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะเริ่มจากการใส่ไข่ลงไปก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับ จากนั้นก็ยีไข่นะครับให้มันแตกตัวออกนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเพิ่มน้ำมันลงไปนะครับนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็รอกระทะร้อนอีกครั้งแล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างที่เรามีลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็คั่วมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ใช้ไฟแรงไปเลยนะครับ พอทุกอย่างเริ่มร้อนนะครับ ก็ให้หรี่ไฟนะครับ จากนั้นผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ ตัวนี้ก็กะเอานะครับ รสชาติแล้วแต่ความชอบนะครับ เกลือนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ อันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ จากนั้นก็เปิดไฟแรงนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ คั่วจนทุกอย่างนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ผมก็จะใส่แหนมลงไปนะครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้ากับพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็คั่วต่อนะครับ คือคั่วให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวผักมันจะสุกนะครับ ก็พอใส่ไปปุ๊บน้ำแหนมมันจะออกมานะครับ ให้เรา คั่วต่อไปเรื่อยๆนะครับ คั่วจนกว่ามันจะเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็รสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราคั่วจนทุกอย่างนะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะใส่สุดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูคั่วไข่ใส่แหนมนะครับ นี่อันนี้เป็นสูตรที่บ้านผมเองนะครับ ซึ่งทำกินประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ลองชิมรสชาติดูนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ ชอบที่สุดก็คือกลิ่นของมันเนี่ยแหละครับนะ นี่ให้ดูนะครับ ตัวไข่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีแหนมนะครับ มีหอมใหญ่ มีผัก มีพริกนะครับ เดี๋ยวชิมรสชาติดูนะครับ ต้องบอกว่าสูตรนี้อร่อยลงตัวมากๆครับ ต้องมีความเค็มหวานเปรี้ยวนะครับ เล็กๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มีกลิ่นหอมนะครับของผักนะครับ บอกได้เลยว่ารสชาติเนี่ยมันจะมีความ นัวๆนะครับ เวลากินกับข้าวนะครับ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับ แล้วก็พอกัดไปเจอกับพริกขี้หนูที่เราใส่ลงไปเนี่ย บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ ที่สำคัญสำหรับสูตรนี้ที่ทำให้มันแตกต่างจากสูตรอื่นนะครับ ก็คือการที่เราคั่วนะครับคั่วไข่เนี่ยมันจะทำให้มีกลิ่นหอมมากๆเป็นกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของ คั่วไข่ใส่แหนมสูตรที่บ้านผมเลยนะครับยังไงก็ลองมาทำดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ